เอาละครับอรุณสวัสดิ์ครับเช้านี้นะครับ <laughs> หลังจากที่นายแทนทำอาหารนะชวนทุกคนทำอาหารคาวมาเยอะแล้ว ทีนี้ก็คือถึงเวลาถึงเวลาที่ผมอยากจะ อะไรอะครอบครัวเราอยากจะกินขนมหวานนะครับ ขนมหวานในวันนี้ที่จะชวนทำเนี่ยก็คือ เป็น เต้าส่วนนะครับ เต้าเต้าส่วนไม่ใช่อส่วนนะอส่วนอาจจะเป็นของคาวนะครับ เต้าส่วนมีส่วนประกอบก็คือใช้เม็ดถั่วเขียวนะครับเป็นเม็ดที่เขากระเทาะเปลือกผ่าซีกนะครับหรือบางคนจะเรียกว่าเป็นถั่วทองก็ได้นะครับ ผมใช้นี่ประมาณ ครึ่งกิโลถุงละห้ากิโลเอ้ยถุงละครึ่งกิโล แล้วทีนี้ก็ผมจะแช่น้ำนะครับประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมง แต่ทั้งหมดเนี่ยผมไม่ได้ทำแค่เฉพาะ เต้าส่วนนะครับผมจะแบ่งส่วนหนึ่งครึ่งหนึ่งเนี่ย ไปทำถั่วทอดด้วย <laughs> ซองละบาท ทีนี้ครับเป็นส่วนของนี้ก็แช่น้ำเลยนะครับ แช่น้ำไปเลยแล้วค่อยซาวทีหลังนะครับ อืมแช่เขานุ่มก่อนให้เขาดูดน้ำไปก่อนสัก สามสี่ ชั่วโมงเลย แล้วทีนี้ครับ <coughs> สิ่งต่างๆก็แสนง่ายครับก็มีใบเตยนะครับส่วน น้ำกะทิราดก็จะมีกะทิแล้วก็เกลืออีกนิดหน่อยส่วนแป้งนะครับสไตล์ผม ปกติเต้าส่วนเนี่ยเขาจะใช้แป้งมันผสมกับแป้งเท้ายายม่อมนะแต่ว่าผมคิดว่า ในสไตล์ผมง่ายๆก็แป้งมันฮ่องกงเอาอยู่เพราะว่าเขาไม่มีการคืนตัวและก็น้ำตาลทราย นะครับผมและทีนี้ครับการรอที่ การแช่ถั่วของเราเนี่ยครับใช้เวลานานเชียว งั้นเดี๋ยวมาดูขั้นตอนการ แช่ถั่วเสร็จได้ที่แล้วนำไปนึ่งกันนะครับผม แช่ถั่วทองของเราเนี่ยครับ ก็คือถั่วเขียวนะครับถั่วเขียวที่เขากระเทาะเปลือก ได้สักสามชั่วโมงแล้วนะครับทีนี้เราก็มาเช็คดูนะครับว่า เขานุ่มตัวถึงเนื้อในหรือยังก็คือการใช้นิ้วจิกแบบนี้นะครับ โอเคถ้านิ้วจิกขนาดนี้ แตกแล้วแสดงว่าใช้ได้แล้วเดี๋ยว เราจะต้องเอาไปล้างน้ำซาวน้ำ สามสี่ น้ำเลยนะครับซาวน้ำให้ใส ให้ใสกิ้งเลยนะไม่ขุ่นแล้วก็คือ ถึงจะได้ถึงขั้นตอนการนึ่งนะครับเดี๋ยวไปซาวน้ำแป๊บนึงนะครับ ล้างน้ำเสร็จแล้วครับเนี่ยครับ เห็นไหมขาวใสเหลือง สุกนิ่มกัดก็ หักง่ายแล้วทีนี้ก็ถึงขั้นตอนการนึ่งเลยนะครับก็ ต้มน้ำให้เดือดนะครับ ลงไปนึ่ง ปิดฝา นึ่งประมาณยี่สิบนาทีเลยนะครับแล้วก็พอครบเวลาเนี่ยเดี๋ยวเรามาเช็คดูแล้วก็มากลับถั่วกันให้ข้าง ให้ข้างบนลงข้างล่างนะครับ โอเคขอเวลายี่สิบนาทีนะครับ เอาละครับพอถึงเวลานะครับยี่สิบนาทีนะครับดูกันหน่อยสิโอ้โห ควันฉุยเลยควันฉุยเลย ชิมก่อนว่าสุกหรือยัง อืม ไม่ไม่เป็นไตแล้ว สุกแล้วครับ แต่ว่าการนึ่งตัวนี้ครับ ก็ต้องกลับเอาข้างล่างขึ้นข้างบนหน่อยนะ เสียดายไม่ได้ไม่มีผ้าขาวบางโหย ค่อยๆนะครับรุนแรงเดี๋ยวก็ช็อกนะ <laughs> กระชอก มีคนว่าผมด้วยว่าชอบใช้คำว่ากระชอก บางทีนึกคำไหนไม่ออกก็กระชอกไว้ก่อนเลย <laughs> กระชอกกระเด็นกระจุยกระจาย แล้วอย่างเงี้ยครับพอกลับข้างบนขึ้นข้างล่างแล้วเนี่ยนึ่งต่อ นะครับสักสิบนาทีก็พอนะครับผม เอาละครับหลังหลังจากที่นึ่งถั่วเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้ก็จะมาทำในส่วนของน้ำเชื่อมกันนะครับ เริ่มต้นด้วยน้ำตาลทรายขาวนะครับสี่ร้อยกรัมเลยนะครับ แล้วก็น้ำน้ำเปล่านะครับ น้ำตาลกับน้ำเปล่าสะอาดให้เท่ากันนะครับ มาสี่ร้อยกรัม น้ำเชื่อมไม่ใช่สิ อันนี้ต้องประมาณสักหกร้อย น้ำเชื่อมตัวนี้คือจะทำเป็นตัวของขนมนะครับ โอเค ติดไฟ รอละลายนิดนึงนะครับ ใส่ใบเตยลงไปด้วยนะครับผม น้ำตาลเดือดแล้วครับผม อื้อหือกลิ่นหอมใบเตย ทีนี้ครับก็ถึงขั้นตอนของการชิม รสชาติของน้ำเชื่อมเราแล้วนะครับว่ามันได้ที่หรือเปล่าแต่ผมจะไม่เอาหวานมากนะครับ ชิมก่อน อืมพอพอแล้วพอกับ <coughs> พอกับความหวานนะครับเพราะว่า เดี๋ยวจะเป็นเบาหวานไปกันใหญ่ <laughs> แค่นี้ก็หวานพอแล้ว งั้นทีนี้ครับ เดือดขนาดนี้ความหวานเพียงพอแล้ว แต่ก็ต้องเผื่อด้วยนะครับเพราะว่าเผื่อแป้งเผื่อ เอ่อถั่วเหลืองของเรา ทีนี้ผมก็จะใส่แล้วนะครับแป้งที่ใช้เป็นแป้งแป้งมันฮ่องกงนะ รวบรัดครับรวบรัด ทีนี้หยอดลงไปความหนืดตามพอใจนะครับคนไปด้วยนะครับ คนอย่าให้แป้งเป็นลูกนะครับ เอาความเหนียวความหนืดที่พอใจเลยนะครับผม อืมหน่อยอีกหน่อย เอาละผมได้ความเหนียวความหนืดจนผมพอใจละ
ไม่ลำบากเหรอ
โอเค เนี่ยฮะ ผมได้ความเหนียวความหนืดของผมจนพอใจแล้วนะครับ เสียดายเหลือตั้งครึ่งหนึ่งแหม ทีนี้ก็ตักถั่วนะครับ ถั่วของเรานะครับที่เรา นึ่งไว้ครับ ใส่ปริมาณที่เราชอบนะฮะ อย่างที่บอกผมจะทำสองเมนูนะ แค่นี้ก่อนคน เต้าส่วนของเรา ขนมไทยต้องใจเย็น อีกหน่อย คนเบาๆนะครับไม่งั้นเดี๋ยวเม็ดถั่วแตกแล้วมันดูไม่สวยงามนะ โอเคปิดไฟทีนี้เสร็จแล้วครับกับตัวขนมไปทำกะทิกันต่อนะครับ น้ำกะทิราดของเราก็ทำแสนง่ายครับตอนนี้ผมใช้กะทิกล่องนะ ใช้หนึ่งกล่องพอนะครับ ใช้ไม่เยอะครับ อ่ะขอหน่อยครับน้ำกล่องนะครับ นิดหน่อย เก๋ๆ <laughs> แล้วก็ตัดความเค็มด้วยดอกเกลือหรือเกลือก็ได้ครับกระป่นนะครับ แค่นี้พอปลายช้อนนะครับให้เค็มปลาแรมปลาแรมนะครับ ตอนนี้ยังไม่ได้ตั้งไฟนะครับผม แล้วก็อีกสิ่งหนึ่งที่ต้องใช้ก็คือ แป้งข้าวเจ้า นิดนึงให้เขาจับตัวกันนะครับ ประมาณครึ่งช้อนโต๊ะ คนทุกอย่างก่อนนะครับค่อยติดไฟนะครับผม เมื่อคนจนแป้ง ละลายดีแล้วครับก็ ตั้งไฟเลยครับ ใช้ไฟอ่อนนะครับไม่ต้องแรงมากนะ แล้วก็ค่อยๆคนเขาจนแป้งเราสุกกันนะครับ ไม่ต้องคนเร็วนะครับไม่งั้นเดี๋ยวจะเกิดฟองเยอะนะครับ เอาละครับพอกะทิเราเดือดแล้วนะครับเดือดแล้วก็ โอเคแป้งสุกแล้วปิดไฟ เสร็จแล้วครับ กะทิของเราชิมก่อน อืม อืมความมันความเค็มหอมหอมโอเค ไปประกอบร่างกันครับผม อ่าแล้วทีนี้ก็ประกอบร่างนะครับ ตักใส่ถ้วยครับผม จะใส่ถ้วยลักษณะไหนจะใส่แก้วใส่อะไรก็ จัดได้เลยนะครับ ขนมไทยต้องใจเย็นครับ ขั้นตอน เรื่องเยอะเหมือนกันนั่นแหละ แต่จริงๆต้นทุนไม่สูงนะ เออไม่ได้เขาขายถุงละห้าบาทสิบบาทก็ถึงได้กำไร อืมอ่ะหกอีกแหมแย่จัง เหนียวหนืดดีจังเลยไม่คืนตัวครับแป้งมันฮ่องกง นี่คือตัวขนมนะครับ แล้วทีนี้ก็จะรออะไรครับ หน้าขนมต้องมา อืม ดูละเมียดละเมียดละไมดีจังเลยอะ การทำขนมเนี่ย <laughs> ซื้อเขากินก็ก็โอเคนะ นี่แหละครับเมนูง่ายๆที่ใครๆก็ทำได้ ขนมไทยในรูปแบบของใช้ถั่วเขียวนะครับ เลอะเทอะเช็ดหน่อย <laughs> จะโดนดุ ตอนนี้คือขนาดนี้คือเขายังร้อนอยู่นะครับพักไว้ให้เย็นหรือว่าเอาไปแช่ตู้เย็นสักนิดหนึ่งก็จะชื่นฉ่ำ ส่วนอันนี้ก็คือ ต้องชิมนิดนี้ก่อน เนื้อมันไอ ตัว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 เต้าส่วน อืม ชิมอย่างนั้นไม่รู้เรื่องต้องชิมอย่างนี้ฮะ หนึ่งถ้วยจัดไป <laughs> นี่นะครับ ร้อน โหพอกินเนื้อเต้าส่วนกับกะทิ อืม ใช่เลยอ่ะ แต่ถ้าผมว่าถ้าเกิดแช่เย็นก็อร่อยนะเนี่ย เพอร์เฟกต์ งั้นเอาเป็นว่าวันนี้ครับเมนูขนมไทยที่นายแทนทำก็คือเต้าส่วนนะครับไม่ใช่อส่วนนะครับถ้าหากมีประโยชน์ก็ลองนำไปใช้ดูนะครับขั้นตอนอาจจะช้าหน่อยตรงที่ว่า รอแช่ <coughs> ถั่ว แล้วก็รอนึ่งเฉยๆที่เหลือก็ไม่ยากหรอกครับ งั้นเอาเป็นว่าวันนี้นายแทนขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ ถ้าหากพอมีประโยชน์อยากทำกินก็ลองทำดูวิธีวิธีนี้ก็ได้นะครับ แป้งที่ใช้เป็นแป้ง แป้งมันฮ่องกงนะครับ ทำแล้วก็ใสดีเห็นไหมฮะ โอเคงั้นวันนี้นายแทนขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม